สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ เป็นไม้ยมหอม งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด CZ นัดเดียวนะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมครอบไกอาลูสีเงิน แกะลายกันลื่นหน้าหลัง ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นท้ายพับแบบยืดหดได้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.